สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสุเปิดไฟไลฟ์เพราะว่าอากาศปิดฝนตก ฝนตก ดีเมื่อเช้าฝนไม่ตกนะคะเมื่อเช้านี้ฝนไม่ตกคุณสุได้ไปส่งหลานโดยที่ <coughs> ไม่โดนฝนแต่ก็นิดหน่อยนะ แต่ก็มีไอฝนนิดหน่อย <coughs> คุณสุก็เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอจะหายก็นะ <laughs> เขาบอกว่าอะไรคะ เป็นน้องโควิดเหรอคะ เป็นน้องโควิด น้องโควิดจะอาการ เหนื่อยเหนื่อยเพลีย เหนื่อยเพลียทานอาหารไม่ได้ แต่ก็สุก็ต้มข้าวต้ม ต้มข้าวต้มทานแล้วใส่เกลือนะคะ ใส่ใบเตย แล้วก็ทานกับผักกาดดอง แล้วก็ทานกับปลาสลิดก็ทานตะล่อมไป ไม่ถึงกับว่าคุณสุใส่เสื้อสีขาวลายดอกมะลิให้ชมนะคะ ก็ตั้งแต่ถักมายังไม่ได้ใส่เลย <laughs> ยังไม่ใส่ให้ชมนะคะ เพราะพอลูกค้าซื้อแล้วตอนนี้มันวันพระด้วยนะคะสวัสดีวันพระด้วยนะคะ วันพระมีใครได้ไปวัดบ้างฝนตกตกวันศุกร์ ไม่ค่อยจะดีก็เลยไม่อยาก <laughs> ไปที่ชุมชนเท่าไหร่นะคะ กักตัวเล็กน้อย <laughs> ลูกชายยิ่งว่าให้อยู่เอาเชื้อมาติด <laughs> ลูกชายงอน ลูกชายเหมือนงอนๆว่าเอาเชื้อมาปิด เมื่อเช้าเขาจะกินต้มเส้นไปซื้อก็ไม่ได้ ไม่ถูกใจเขาซื้อมาก็ไม่ได้ว่าให้ไปเททิ้งเราก็นะ เราเข้าใจเขาคือเขา คือเราต้องเข้าใจเขาอะ หน้าที่ของเราคือต้องเข้าใจเขา <laughs> ตัวเขาจะไม่เข้าใจเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ตัวเราต้องเข้าใจเขานะคะ คือเราเป็นแม่นะคะ ต้องมีกรุณา ต้องมีกรุณา อุเบกขา เมตตานะคะ สามอย่างนี้ต้องครบนะ ถ้าไม่ครบเป็นแม่ยากมาก <laughs> เขาบอกว่าอย่าเอาความรักของฉันมารังแกฉันเลย <laughs> นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคนอะที่เขาทำร้ายเราได้เพราะเขารู้ว่าเรารักนะคะ พอเขารู้ว่าเรารักเขาก็ใช้คำพูดกับเราได้นะคะ แล้วพูดกับคนอื่นเดี๋ยวก็ฆ่าเอา <laughs> เดี๋ยวก็ฆ่าเอา แล้วพูดกับคนที่เขารักเราอยู่แล้วต้นทุนก็คือเรารักเขานะคะ เขาถึงพูดกันบอกว่าอย่าเอาความรักของฉันมาฆ่าฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเรารักเขา เขารู้เขาเลยทำร้ายเราได้ง่ายนะคะ เขาบอกว่าทำร้ายบุคคลที่รักเราง่ายที่สุดนะคะ ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าจะฆ่าใครก็ฆ่าคนที่เรารักง่ายที่สุด เขาก็ตายใจฮะตายใจเนาะอันนี้คือกฎธรรมชาติของมนุษย์นะคะของมนุษย์ชาติเป็นเช่นนี้นะคะแต่คุณสุเข้าใจมนุษย์นะคะเข้าใจว่าบุตรเป็นเช่นไรอาการยังไงเขาอารมณ์แบบไหนเราควรจะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุก็จะไม่มากมายกับเขามากนะคะเพราะปกติคุณสุก็ไม่ค่อยคุยกับบุตรนะคะนอกจากออกคำสั่งหรือถามเขาเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าให้คุยอะไรคุณสุก็ไม่ค่อยคุยมากนะคะตอนนี้คุณสุพูดแข่งกับฝน <laughs> ปกติเสียงก็ไม่ค่อยมานะคะเสียงก็ไม่ค่อยเสียงยังไม่ดีนะคะเมื่อคืนทานน้ำยาลดน้ำมูก 2 ทุ่มฝ่าจอดเลยค่ะหลับ <laughs> นี่ลูกค้าโทรมาว่าโทรหาคุณสุคุณสุไม่หลับเอาคุณสุหลับ <laughs> ก็คือถ้ามันเหนื่อยก็จะคุยไม่ค่อยได้เนาะคุยไม่ค่อยได้ ก็ต้องเข้าใจกันเนาะเข้าใจกัน วันนี้คุณสุหวัดดีเป็นวันทางการเนี่ยค่ะ <laughs> เอาใหม่นะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีวันพฤหัสที่21นะคะวันพฤหัสที่21นะตรงกับวันพระเนาะอันนี้เป็นทางการเปี้ย <laughs> คุยไปคุยมานะสมองมันเหมือน ขาดความจำหรือขาดการรับรู้ประมาณสัก น่าจะมี สมองน่าจะทำงานแค่ 70% นะ 30% ยังนอนอยู่ <laughs> ยังตื้อๆอยู่นะคะปกติก็เป็นคนหลุดๆอยู่แล้วเนาะ อันนี้คุณสุใส่ชุดให้หุ่นก็คือผ้าถุง ตัวปักยกดอกนะคะ ฝ้ายยกดอกฝ้ายยกดอกทั้งผืนนะคะฝ้ายยกดอกทั้งผืนนะคะ ผืนนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะเป็นสีส้มอิฐให้เข้ากับวันเนาะ ให้เข้ากับวันแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวให้เข้ากับวันพระหน่อยหนึ่งนะคะส้มกับขาวมันก็สวยอยู่แล้ว <laughs> คุณสุใส่ส้มแฟนต้านะคะอันนี้ส้มอิฐนะคุณสุใส่ส้มแฟนต้าผ้าถุงเชียงใหม่นะคะคุณสุใส่ผ้าถุงเชียงใหม่ส่วนตัวนี้คุณสุเปลี่ยนให้นางก็คือสีฟ้านะคะฟ้าอมส้มนิดๆนะคะอมชมพูนิดๆนะเป็นสีลุงนะคะ เดี๋ยวคุณสุเอามาให้ชม เป็นผ้าป้ายนะคะ ลายตะหล่องนะคะเป็นสีลุงนะคะคุณสุก็เปลี่ยนให้นางดูเรียบร้อยให้นางให้เข้ากับชุดนะคะนางเข้ากับชุด <laughs> นางหุ่นพี่นี่ก็ดูสวยนะคะสวยตามสไตล์ของเขานะคะใส่ซับสีชุ่ม เนื้อนวล <laughs> เนื้อนวลเขาออกมาสวยนะคะตอนนี้เขาก็นะ ผ้าถุงเขาสีสันก็ drop เสี้ยเขาลงหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคก็น่าจะสวยทั้งสองนางแล้วนะคะแต่งให้ใหม่นะคะแล้วก็แต่งให้ตัวเอง <laughs> แต่งให้ตัวเองนะคะความสุขเล็กน้อยก็คือการแต่งให้หุ่นแล้วก็แต่งให้ตัวเองนะคะเมื่อเช้าสุก็ทานข้าวต้มนะทานข้าวต้มใส่เกลือ ทานข้าวต้มใส่เกลือทานไปงั้นนะคะทานพอให้ทานยาได้นะสุก็ทานวิตามินนะคะ ทานวิตามิน เขาบอกว่าน่าจะประมาณ1 เดือนนะคะถึงจะหายตายพอดี <coughs> เพื่อนสุยิ่งออกคำสั่งบอกว่าอีก2 ปีเจอกันให้อยู่ให้ครบนะคุณสุว่าจะพยายามหายใจไว้นะ จะพยายามหายใจไว้แต่ถ้าไม่อยู่ก็อย่าว่ากันนะ แต่คุณสุอยู่หรือไปคุณสุไม่ค่อยมีผลด้านจิตใจมากคุณสุไม่ได้ว่า ถ้าพูดภาษา ไม่ค่อยสุภาพก็คือไม่ค่อย worry ไม่ค่อย worry ว่าจะยาวหรือสั้นนะคะคุณสุแค่ว่าปัจจุบันก็อย่าให้มันทรมานมากก็พอเนาะ คุณสุก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันคุณสุก็คือทำหน้าที่ต่อวันนะคะต่อวันก็คือ ถ้ามีบุตรถ้าบุตรยังมีชีวิตก็ดูแลบุตรที่ยังมีชีวิตนะคะคือทำหน้าที่ของเราที่เป็นแม่ถ้ามีหลานก็ทำหน้าที่ของคุณย่าคุณยายให้ดีนะคะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะพอดีแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> จะเป็นไงก็ไม่เป็นไรนะส่วนที่ หน้าที่ของลูกหมายว่าคุณสุนะคะคุณสุ คุณแม่คุณพ่อเสียแล้วก็เลยหมดหน้าที่เพียงแต่ว่าทำบุญให้ท่านแค่นั้นเองนะคะทำบุญให้ท่านนะคะ ขอโทษนะคะเช็คที่มุกออกสื่อ เช็คที่มุกออกสื่อหน่อย ไม่ว่ากันเนาะอันนี้วันนี้มีเพื่อนจองเสื้อสีขาวนะคะสีขาวเขาบอกว่าคุณสุมีเขาจองสีขาว3 ส่วนแล้วไปตัวหนึ่งแล้วก็ชุดสีเทาใช่ไหมคุณสุเลยว่าโอเคจัดให้แล้วก็เขาบอกว่าแล้วมีผ้าแล้วมีอีกแบบไหมคุณสุว่าก็มีคอจีนแต่แขนกุดเขาบอกว่าไม่เอาเอา3 ส่วนว่าแขนถักเท่าไหร่ก็ได้ ถัก4 ส่วนก็ได้ถัก3 ส่วนก็ได้ทำไงก็ได้นะคะคุณสุก็เลยบอกว่าถ้าให้ถักก็700แต่คุณสุก็ติดออเดอร์อยู่นะเพราะว่าตอนป่วยก็ไม่ได้ถักนะคะคุณสุถักแค่ว่านั่งไปนั่งมานะคะก็คือได้ตัวนี้กับอีกตัวที่คุณสุใส่เมื่อวานใช่ไหมนั่งไปนั่งมานครชัยแอร์ ไปตัวหนึ่งกลับตัวหนึ่งแค่นั้นเองก็ไม่ได้อะไรเยอะแล้วก็กำลังถักอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณสุให้ชมนะคะ ถักทั้งที่ป่วยนี่แหละค่ะ รอดก็อยู่นะ ถ้ารอดก็ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าของคุณสุนะถ้าไปก็เงียบกิ๊บนะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณสุก็เสร็จ 100% นะคะ ตอนแรกคุณสุว่าจะทำ7 ดอกตอนนี้คุณสุแล้วดูแล้ว7 ดอกเขาไม่ค่อยบานนะคะคุณสุก็เลยทำ8 ดอกนะคะ8 ใบ8 ใบนะเรียกเป็นใบแต่ใบเล็กๆนะคะใบไม่ใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะเป็นไม้18นะคะ วางเลยลูกครับวางบนหน้ารถเลยลูก
เก็บเงิน165ครับแม่
ครับผม ของมาส่งร้อยเท่าใดก็ล่ะ
165ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ เอาลูกอ่ะ อันนี้มีมาส่งของที่บ้าน
ขอบคุณครับ
ครับผม ส่งให้หลานชายไม่รู้สั่งอะไรนะคะสิทธิชัยไม่สั่งบ่อย สั่งเก็บไปทางเรื่อยแต่ถ้าเขาอยู่เขาก็จ่ายเองนะคะแต่ถ้าเขาไม่อยู่คุณสุก็จ่ายให้เดี๋ยวก็ค่อยไปเอากับเขาคิดว่าเขาคงจะสั่งในสิ่งที่เขาชอบก็เหมือนเราเราก็สั่งในสิ่งที่เราชอบไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวคุณสุขอต่อคลิป2นะคะ